สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับjaah_jiedora วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาย้อนวัยกัน เชื่อว่าหลายๆคนจะต้องเคยเล่นแน่นอน มันจะเป็นโมเดลบ้านที่ให้เราเอามาต่อเองเป็นกระดาษนะคะ แล้วก็จะมีขนมให้1ห่อ เพิ่งเมื่อวานเราได้ไปซื้อมา ดีมากเลย อยู่ตรงนี้แล้ว นี่ แต่เขาไม่ได้เป็นแบบนี้นะคน คือเมื่อคืนเราแกะดู ก็เลยเป็นรอยแกะไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาพาทุกคนต่อไปพร้อมๆกัน ซึ่งอันนี้นะคะมันจะเป็นจาจาโฮมบ้านประกอบในเวอร์ชั่นบ้านชาวนานะทุกคนประกอบแล้วจะได้แบบนี้ แต่ไม่รู้ว่าเราประกอบแล้วมันจะได้แบบเขาหรือเปล่า <laughs> ต้องรอดูนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาหยิบให้ดูว่ามีอะไรบ้างข้างใน อย่างแรกเลย ขนมนะคะ ลืมบอกราคาเลยจาจาโฮมอันเนี้ยมันอยู่ที่ราคา 10 บาทนะที่เราซื้อมา ขนมอันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวกันว่าข้างในเป็นไงบ้าง เป็นแบบนี้นะทุกคน ใช่ ลองชิมนะ ก็อร่อยอยู่ ได้ทั้งประกอบบ้าน ได้ทั้งขนมกิน ถือว่าคุ้มอยู่นะ 10 บาท อ๋อ เป็นข้าวโพดอบกรอบรสบาร์บีคิวนะ ขนมอะ มีชื่อบอกอยู่ข้างบน มา สิ่งต่อไปก็คือ <gasps> กระดาษที่เราจะต้องแกะมาประกอบนะทุกคน อย่างนี้เลยนะ ก็เยอะอยู่นะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกัน ก็มีอะไรอีกอ่ะ นี้คือ อ๋อ เป็นการเขียนแล้วก็ แบบว่า แบบว่าส่งเหรอ อ๋อ สะสม เป็นแผ่นสะสม น่าส่งไปรษณีย์ได้ด้วยมั้งเนี่ย หรือว่าไม่ได้ ไม่รู้นะทุกคน ไม่แน่ใจ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นแผ่นอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นแผ่นเกี่ยวกับไอ้บ้านชาวนาอันนี้นะทุกคน เขาจะเขียนมาว่า บ้านเนินปลายทุ่งนานะคะ ฤดูใบไม้ร่วงทำให้จาจาบอยเหนื่อยมากๆ เพราะต้องมากวาดใบไม้ที่ปลิวร่วง เต็มหน้าบ้านไปหมด หวังว่าวันนี้จะได้ใบไม้หลายใบ เพราะจาจาบอยจะนำใบไม้แห้งเหล่านี้ไปหมักปุ๋ยคอกเพื่อใส่ต้นไม้รอบๆบ้าน โอ้โห นี่คือเนื้อเรื่องของบ้านชาวนานะทุกคน สุดยอดเลย โอเค แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง เป็น ตัวเจาะนะทุกคน เจาะรู โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยดีกว่า มา เริ่มประกอบกันเลย ก่อนแรกอะไรละ ก่อนอื่นนะทุกคนเราจะมาแกะเนี่ยกัน มา แล้วค่อยๆแกะ กลัวมันขาด แกะหมดเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ชุบชุบ โอเคค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเริ่มประกอบกันเลย เราจะมาเริ่มดูที่ฐานกันก่อนเลยว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง ต้องมีเลขดูจริงๆ <laughs> ต้องมีเลขดูจริงๆ น่าจะแกะทีละอันเนาะ หนึ่ง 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 หนึ่งเป็นรูปอันนี้ ก็ต้องเป็น อันนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ นี่ นี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ นี่ นี่ เดี๋ยวเราเจาะรูกันก่อนดีกว่า เจาะที่มันจะเป็นเนี่ย ขีดขีดให้เราเจาะ เสร็จแล้วนะทุกคน เจาะรูเรียบร้อย มันก็จะมองไม่เห็นเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันเจาะนิดเดียว แล้วเดี๋ยวเรามาใส่นี่กันเลย เอานะ ปึ๊บ ตอนนี้เราก็ประกอบบ้านชาวนาของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน นี่มันก็ออกมาเป็นแบบนี้เลย มีความแบบน่ารักนุบนิบบ้านหลังเล็กๆ <laughs> แต่ว่าแนะนำเลยว่าต้องเป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็มือเบานะ เพราะว่านี่พังไปนิดนึง แบบว่าบางอันมันก็ขาดนิดนึงอะอย่างเช่นคน หัวคนมันก็จะแบบ <laughs> แต่ไม่เป็นไร มันไงมันก็ได้อยู่เนาะ พอได้อยู่ พอได้อยู่ไหมทุกคน <laughs> โอเค งั้นสำหรับใครถ้าชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ กด Subscribe ให้เราด้วย <laughs> Subscribe อย่าลืมนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย